จะมีอยู่เพียงสามคู่ ลักษณะอารมณ์ก็คล้ายๆกัน ประการแรกจะเรียกว่า ราคะจริตคือจิตตรึกนึกไปถึงเรื่องรักใคร่พอใจรักใจคือมักหนักไปในเรื่องเหล่านั้น อารมณ์ส่วนใหญ่จะตกไปในเรื่อง รักใคร่พอใจยินดีเพลิดเพลินในเรื่องเหล่านั้นซึ่งก็หมายความว่า ส่วนท่านจิตแล้วนิวรณ์ข้อแรกคือกามฉันท์จะเกิดขึ้นมากกว่าข้ออื่น กรรมฐานที่จะแก้ก็ทรงวางไว้ใน เพื่อที่ จะให้มีสติ มองถึงความจริงของสิ่งเหล่านั้นให้ถี่ถ้วนในชั้นแรกก็จึงแต่ ให้ตั้งสติระลึกดู ระลึกดูอยู่ด้วยความคิด เช่นพวกกายคตาสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วเพราะทำใจ สติได้ยิ่งไปกว่ารูปเสียงกลิ่นรสของอารมณ์
มันอยู่ใกล้ๆตัวน้องก็ตลอดเลยอ่ะ
เพราะงั้นนี่ก็เป็นโลกของสัมผัสปัญหาใหญ่มันจึงอยู่ที่นี้
แม่ขอหน่อย
ดังนั้นลดความกระด้างให้เกิดขึ้นได้
ลอง
ประเภทที่สามเรียกว่าโมหะจริต
ที่รองเท้าจะตลกกันไปแล้ว
คือมีความหลงลักษณะเป็นเรื่อยๆเปื่อยๆอืดช้า ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงในความคิดไม่ค่อยปะติดปะต่อทำการงานมันก็เรียบร้อยเป็นต้น เพราะฉะนั้นแสดงว่าจิตใจมีความว้าวุ่นสับสน ก็ทรงสอนให้ ตั้งสติระลึกดูหายใจเข้าออกเป็นต้น
แม่ สนุกอ่ะสนุกไหมพี่โบ
ประเภทหนึ่งเรียกว่าศรัทธาจริต คือมีความเชื่อหนักไปในด้านความเชื่อคือน้อมใจเชื่อในเรื่องต่างๆได้ง่าย ที่จริงคนศรัทธาจริตนั้น มันก็อยู่ที่ว่าเขาไปเชื่อในบุคคลในวัตถุ แต่ที่น่าห่วงก็คือเราคบใครเข้าเท่านั้นเอง ทีนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายเห็นได้ว่า พระอรหันต์ของเรารูปหนึ่งซึ่งลักษณะศรัทธาจริตที่เด่นชัดมากก็ได้แก่พระองคุลิมาล คือท่านในชั้นแรกก็คงถึงกับ เชื่อฟังคำของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ลงทุนเป็นโจรไปฆ่าคนฆ่าขโมยไปก่อน แต่พอพระพุทธเจ้ารับสั่งมาสี่ประโยคเขาก็เชื่อ อาจารย์ก็กลับมา ประการสำคัญมันอยู่ที่ไปเชื่อใครแค่นั้นเอง ดังนั้นเพื่อให้ควบคุมความเชื่อเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง พระเจ้าก็สอนถึงคุณของการบริจาคอุทิศ เพื่อควบคุมความเชื่อเขาให้ ไปถูกทาง และจะมีหยุดมีหลักพิเศษที่ถูกต้องเหมาะสม จริตประการที่สามเรียกว่าพุทธิจริต ประการที่ห้าเรียกว่าพุทธิจริต คือพวกนี้เป็นเจ้าถ้อยหมอความเจ้าเหตุเจ้าผลชอบแสดงความคิดความเห็นมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ลักษณะก็แข็งกร้าวคล้ายกับโทสะจริตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะคิดอยากจะพิจารณาก็มีเป็นไฟออกไปอีกทีหนึ่ง จะดูลักษณะใดที่เข้มแข็งที่อยู่ในกายนี้เช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยหางหมาหางเต่าเป็นต้นก็ให้ดูว่านั่นก็เป็นสักแต่ว่าธาตุดินแต่นั้นเอง หรือแม้ก็ไปแยกพวกอาหารก็เรียกว่าอาหารเรปฏิกูลสัญญาไปดูความปฏิกูลของอาหารที่ ควรรับประทานเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายว่าอาหารเหล่านั้น มีที่เกิดมีที่แล้วต่อไปจะ เป็นยังไงเป็นต้นเพื่อเห็นว่าร่างกายเรานั้นได้ถูกหล่อเลี้ยงด้วยสิ่งปฏิกูล ต่างๆเหมือนกับ ภาชนะใส่ของของบุคคลที่มีความคิดสั้นไปในอารมณ์ต่างๆจิตใจก็ไม่ค่อยจะสงบ ดังนั้นก็สอนให้พิจารณาพวกอานาปานสติหรือพวกตั้งสติระลึกอยู่ที่พวกกสิณเป็นต้น เราสรุปแล้วกรรมฐานมันก็มี40ประการด้วยกัน จะโมเรื่องอนุสติจะตั้งสติย้อนระลึกได้ เช่นเป็นภูมิกสิณจะดูที่ดินที่น้ำที่ลมที่ไฟ เรียกว่าดูในปริมณฑลคือในขอบข่ายที่จิตใจไม่ว้าวุ่นสับสนไปปกติที่จะทำบริเวณวงกลมข้าว ประมาณสัก4 นิ้วถึง8 นิ้วแล้วก็นั่งเพ่งดูให้จิตสงบอยู่กับมวลกสิณเหล่านั้น เรากรรมฐานประเภทนี้ในตอนแรกก็ไม่ได้หลับตาก็ต้องลืมตาดู ลืมตาดูไปจน นั่งดูตามไปเช่นสมมติว่าเราจะใช้ดินเป็นวงกลมกสิณหรือใช้สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาว สีก็ได้แล้วไปดูช่องมันจะเห็นว่า ตัวการใหญ่นั้นก็อยู่ที่โคกับเชือก แต่ส่วนหลักนั้นจะเป็นหลักอะไรก็ได้อาจจะผูกกับหญ้าก็ได้จะผูกกับใบไม้กิ่งไม้ก็ได้ เสาก็ได้ จะปักหลักขึ้นมาก็ได้ ทั้งอะไรก็ได้ก็ถูกดูให้กัน